ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ทำให้มีกลุ่มคนนะคะได้ลุกขึ้นมาหาทางออกให้กับปัญหาความมั่นคงด้านอาหารค่ะโดยมีการปรับพื้นที่รกร้างกลางเมืองขนาด สาม ไร่นะคะให้เป็นสวนผักที่จะช่วยหล่อเลี้ยงปากท้องของคนเชียงใหม่ในอนาคตได้นะคะโดยเรียกโปรเจกต์นี้นะคะว่าสวนผักคนเมืองเชียงใหม่ค่ะก็มีการทำงานร่วมกันกับกลุ่มภาคีเครือข่ายภาคประชาชนและภาครัฐค่ะ
ภาพของประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ที่ต่อแถวรับสิ่งของทั้งข้าวสาร ไข่ไก่ และอาหารแห้ง ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา กระจายไปทุกพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ แสดงให้เห็นถึงปัญหาเรื่องการขาดแคลนเงินเพื่อจับจ่ายใช้สอยในช่วงภาวะวิกฤต ทุกกิจการหยุดให้บริการเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แม้ว่าปัจจุบันจะเริ่มกลับมาทำธุรกิจหลายประเภทได้แล้ว แต่ปัญหาเรื่องปากท้องและความมั่นคงทางอาหารยังคงส่งผลให้เห็น ประชาชนหลายคนยังตกงาน เนื่องจากจังหวัดเชียงใหม่ส่วนใหญ่ประกอบธุรกิจท่องเที่ยว แต่ยังรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาไม่ได้ ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีรายได้น้อย
คนเชียงใหม่บ่ใช่มีคนที่มีสตางค์ถึงหมด ในส่วนของภาคบริการ ที่อาศัยพี่น้องชนเผ่าพ่องพี่มพี่น้องไทยใหญ่อย่างทั้งหลายที่เปิ้นเข้ามาทำงานในระดับแรงงานในเมืองเนี่ยเปิ้นลำบากนะเจ้าเพราะว่าเมื่อมีการ ปิดทุกอย่าง กาดก็ปิด แรงงานหมู่นี้จะได้รับผลกระทบโดยทันทีเลยเพราะว่าบ้านเฮาเนี่ยหากินกับนักท่องเที่ยวเนาะ แรงงานที่ทำงานในโรงแรมแรงงานที่ทำงานบริการเนี่ย แทบจะหยุดทันทีมาหลายเดือนแล้วเจ้าตั้งแต่น่าจะตั้งแต่กุมภาเป็นต้นมาด้วยซ้ำ
พื้นที่กว่า สาม ไร่แห่งนี้เคยเป็นจุดทิ้งขยะของเทศบาลนครเชียงใหม่ ที่ทางโครงการได้ขออนุญาตใช้พื้นที่ ซึ่งขณะนี้ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ และนำดินจากการขุดลอกแม่น้ำปิงมาถม เป็นแปลงปลูกพืช เพื่อให้ประชาชนที่อยู่โดยรอบและผู้ที่สนใจได้เข้ามาใช้สอยและเก็บเกี่ยวผลผลิต ผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชนที่ต้องมาดูแลเพื่อแลกกับการเก็บเกี่ยว นอกจากนี้ยังจะใช้เป็นพื้นที่ให้ความรู้ด้านการเกษตรเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในการสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับเมืองต่อไป
เมืองเนี่ยเราขาดพื้นที่สีเขียวที่มีคุณภาพเนาะและพื้นที่สวนผักในเมืองเนี่ยมันเป็นพื้นที่สีเขียวที่มีคุณภาพ นะครับแล้วก็เชียงใหม่มีจุด pain point หลายอย่างคือเราขาดพื้นที่สีเขียวพอมีหมอกควันมาโอ้โหก็หนักนะครับ แต่สถานการณ์โควิดเนี่ยมันทำให้เราเห็นวิกฤตเนี่ยชัดขึ้นอย่างเรื่องความมั่นคงทางอาหารเมื่อก่อนเราได้ยินคำคำนี้เนาะแต่มันเป็นแบบห่างไกลตัวเรามากเลยแต่เมืองเราแบบถูกล็อกดาวน์ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยคนไม่มีรายได้และอาหารมันจำเป็นเนี่ยมันมันผลกระทบมาอยู่ตรงหน้าเนี่ย
ด้านประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ เบื้องต้นคาดว่าจะได้ผลผลิตประมาณ หกหมื่น กิโลกรัมต่อปี
สวนผักในเมือง
ดูแลคนได้ประมาณ สามร้อย ครัวเรือน และเป็นพื้นที่เรียนรู้การทำเกษตร และพื้นที่สีเขียวในเมือง ที่มีผู้ใช้งาน หนึ่งหมื่น แปดพันสองร้อยห้าสิบ คนต่อปี หรือเฉลี่ยวันละ ห้าสิบ คน ขณะที่ทางอ้อมนั้นจะทำให้เกิดการจ้างงานและสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ริมคลองแม่ข่าและพื้นที่ใกล้เคียง และช่วยส่งเสริมกิจกรรมการปลูกผักในเมือง และเพิ่มพื้นที่สีเขียวใจกลางเมืองเชียงใหม่ เพื่อลดปัญหาหมอกควันอีกด้วย ปัด เสรีรักษ์ไทย พี บี เอส รายงาน